สวัสดีครับชาวราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวสิงห์ลัคนาสิงห์นะครับในช่วงของครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาคม 2565 นี้ เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user Boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้ด้วยนะครับแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับถ้าเห็นไพ่ร้ายคือแปลว่าไพ่แนะนำเนาะแม่อยากให้คิดว่าเป็นไพ่ร้ายเนาะเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรสำหรับไพ่ใบแรกของเขาคนนั้นนะครับได้ไพ่ Justice ไพ่ Three of Swords นะครับ Five of Swords อัศวินถือดาบ ไพ่ Nine of Cups นะครับเดี๋ยวเรามาดูจิตใต้สำนึกของเขากันต่อว่ามีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรนะครับ ไพ่ใบแรกของฐานล่างนะครับ2ดาบ เด็กถือไม้4ดาบ เด็กถือเหรียญ ไพ่ใบสุดท้ายนะครับราชินีถือถ้วยอิทธิพลใต้สำรับได้ไพ่ Nine of Pentacles นะครับ ทีนี้เรามาดูไพ่กันเลยนะครับไพ่ปลุกเปิดเอาไว้หมดแล้วเนาะชาวสิงห์ลัคนาสิงห์เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์นะครับไพ่เนี่ยอาจจะมีแนวโน้มทิศทางที่เป็นไพ่เนกาทีฟเยอะนิดนึงเนาะก็ไม่ต้องกังวลมากเกินไปนะครับอย่างที่บอกว่าเป็นไพ่แนะนำเนาะเสพแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกของคุณได้ไพ่ Five of Swords เกิดขึ้น Five of Swords เนี่ยเป็นอะไรที่เขาอาจจะยังรู้สึกในเรื่องของความคิดในเรื่องของความขัดแย้งความหึงหวงความหวาดระแวงในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นอาจจะมีการแบบสงครามการแย่งชิงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมาเพราะว่าไพ่มันไม่ได้มีไพ่รักซ้อนขึ้นมาในสำรับที่เปิดนี้เลยแต่มันอาจจะเป็นอดีตก็ได้เนาะที่อาจจะทำให้ตัวคุณกับเขาอะมีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะมีลักษณะของ third party ได้สำหรับบางคนแต่บางคนอาจจะเป็นลักษณะของความแบบที่เป็นความหึงหวงเป็นความคิดมีความหวาดระแวงเป็นคนแบบมีปัญหากันและกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอดีตหรือมันเป็นปัจจุบันที่คุณอาจจะกำลังมี mindset ที่อาจจะมีความรู้สึกที่เป็น negative ติดลบอยู่พอสมควรเพราะว่าอะไรครับไพ่ใบนี้มันมีผสมกันกับไพ่3ดาบ ปกติ3ดาบเนี่ยนะครับในไพ่ของ Rider Waite ปกตินะครับจะเป็นลักษณะของความผิดหวังการถูกหักหลังการถูกมีปัญหาใดๆหรือความรักที่มีความผิดหวังผิดพลาดนะครับหรือความรักที่เป็น third party ก็ได้แต่ว่าไพ่ใบนี้มันแปลว่าความว่างเปล่ามันแปลว่าความรู้สึกที่เหมือนแบบผิดหวังที่อาจจะไม่ถูกเติมเต็มรู้สึกอ้างว้างรู้สึกโดดเดี่ยวรู้สึกเหมือนไม่มีใครเห็นไหมครับมันมีแต่อะไรที่มันดูแบบสายฟ้าฟาดลงมาแล้วก็มีความรู้สึกที่ว่างเปล่าที่ไม่มีใครอยู่มันแปลว่าความรู้สึกที่โดดเดี่ยวความรู้สึกที่อ้างว้างความรู้สึกที่เกิดความผิดหวังอาจจะมีปัญหามีอุปสรรคที่อาจจะต้องค่อยๆแก้ไขไปทีละ ขั้นตอนนะครับดังนั้นเนี่ยชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์อาจจะต้องค่อยๆฟื้นฟูตัวเองไปอีกสักพักหนึ่งนะครับปัญหาอุปสรรคที่เขากำลังเจอเนี่ยเขาก็ทุกข์นะเขาก็ผิดหวังนะเขาก็อาจจะอยากได้ความยุติธรรมกับการทำ balance ในเรื่องของความรู้สึกเหมือนกันจากไพ่ Justice ไพ่ Justice เนี่ยเป็นไพ่ของความสมดุลไพ่ของการปรับรูปแบบนะครับไพ่ของความเท่าเทียมถ้าคุณกำลังคิดว่าเขาเอาเปรียบคุณคุณก็ต้องมองด้วยว่าคุณ เอาเปรียบเขาด้วยหรือเปล่า นะครับเราต้องชั่งด้วยบางสิ่งบางอย่างเพราะไม่งั้นเขาคงไม่มีความรู้สึกว่ามันต้องการความสมดุลหรือไพ่อาจจะสลับกันอันนี้อาจจะเป็นไพ่ของคุณก็ได้นะครับตรงที่ว่าคุณอาจจะต้องทำสมดุลกับ balance กับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์บ้างในบางสิ่งบางอย่างบางทีเราก็ต้องแบบเผื่อเหลือเผื่อขาดกับในเรื่องของอนาคตความรักความสัมพันธ์มันไม่มีอะไรแน่นอนความรักความสัมพันธ์มันไม่มีอะไรที่เหมือนแบบตายตัวไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิดขนาดนั้นมันอยู่ที่ว่าเรากับเขาอะปรับกันได้มากแค่ไหนเรากับเขาน่ะเข้าใจกันได้มากแค่ไหนเรากับเขาอะสามารถที่จะครองคู่กันโดยที่มีความสุขความสมหวังกับการปล่อยวางได้มากแค่ไหนถ้าเรายึดติดเท่าไหร่เราก็จะทุกข์มากเท่านั้นแต่ถ้าเกิดเราปล่อยวางเราก็จะรู้สึกว่าเราโอเคขึ้นเราดีขึ้นเราไม่ต้องแบบมามีความหึงหวงไม่ต้องมามีความวิตกความกังวลขนาดนั้น ถ้าเราไม่ยึดติดกับการเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเราต้องทำสมดุลก่อนนะครับการที่เราจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงเราก็ต้องแบบเอาใจเขาไปใส่ใจเราหรือเราอาจจะต้องมองมุมกลับปรับมุมมองอีกสักพักหนึ่งเพื่อให้เกิดความสมดุลที่สุดนะครับผมไม่ได้โทษว่าใครเป็นฝ่ายผิดอย่างที่บอกว่าความรักมันไม่มีใครผิดมันไม่มีใครถูกมันอยู่ที่ว่าคุณกับเขาจะปรับรูปแบบของความรักความสัมพันธ์หรือการยอมรับกันได้มากแค่ไหนนะครับอิทธิพลของไพ่นะครับมีขึ้นราศีธาตุลมกุมตุลเมถุนคุณอาจจะกำลังมีปัญหาหรือกำลังดิวกับคนที่เป็นธาตุลมอยู่ก็ได้โดยเฉพาะคนวัยกลางคนที่เป็นธาตุลมกุมตุลเมถุนนี้นะครับอาจจะมีความรู้สึกที่แบบอยากจะเอาจริงเอาจังอยากจะมีปัญหาอยากจะมีการเคลียร์อยากจะมีการแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะเคลียร์ความชัดเจนใช่ไหมครับอยากจะมีอะไรที่มันเกิดในเรื่องของรูปธรรมที่เป็นในโน้มทิศทางที่ถูกต้องเขาก็มีความรู้สึกที่อยากจะได้สิ่งต่างๆเหล่านี้เหมือนกันอิทธิพลของไพ่นะครับบ่งบอกถึง Nine of Cups เกิดขึ้นตอนนี้เขากำลังจะค่อยๆนะครับมีแนวโน้มของการปล่อยวางมากขึ้นกำลังมีความสุขความหวังกับสิ่งที่เป็นให้ได้มากที่สุดหรือกำลังจะเข้าใจนะครับกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มากขึ้นหรือกำลังอดทนรอคอยในสิ่งที่ใช่สิ่งที่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเขาถึงแม้เขาอยากจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นแปรเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีอย่างที่เขาต้องการก็เหมือนกับคุณน่ะต้องการที่จะมีคอมมิตอยากจะมีความสุขความสมหวังอยากจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นตอบโจทย์ passion ให้กับตัวเองเขาก็อยากจะมีความสุขความสมหวังที่อยากจะให้คุณมาตามหาเขาเหมือนกับที่เขานะครับอยากให้คุณตามหาเหมือนกันอยากจะให้ทั้งสองฝ่ายตามหากันและกันเพื่อให้เกิดความสุขความสมหวังและก็ความสมดุลมากกว่านี้เป็นต้นปัญหาอุปสรรคเขาก็อยากจะก้าวข้ามผ่านมันไปให้ได้สังเกตดูว่าอัศวินถือดาบ กำลังกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางมันแปลว่าอุปสรรคปัญหามันแปลว่าเขากำลัง ฮึกเหิมกำลังที่อยากจะต่อสู้กำลังที่อยากจะดิ้นรนออกจากบ่วงพันธนาการนะครับอยากจะก้าวข้ามผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไปอยากจะเจอหนทางแห่งความสุขความสมหวังตอนนี้เขากำลังค่อนข้างที่จะค่อยๆหยุดนิ่งละกับในเรื่องของสิ่งต่างๆที่มีอยู่เห็นไหมครับเหมือนผู้ชายคนนี้กำลังแบบนอนชิลๆนะท่ามกลางของความที่ไม่ได้รู้สึกว่ามันมีความทุกข์มากเกินไปไม่ได้รู้สึกว่ามันคืออะไรที่หนักหน่วงมันเป็นในสิ่งที่มันเป็นคล้ายๆกับคำว่าปล่อยวางนะครับมีความสุขกับสิ่งที่เป็นเห็นไหมครับกำลังนอนชิลๆแล้วก็มีน้ำชามีกาแฟอยู่จิบอยู่ในท่ามกลางของความรู้สึกที่กำลังแบบเขาเรียกว่าผ่อนคลายกำลังค่อยๆผ่อนคลายตัวเองลงไปกำลังค่อยๆปรับสมดุลกับตัวเองมากขึ้นจากไพ่ Justice ตรงนี้ด้วยเช่นกันนะครับแต่ความปรารถนาเขายังมุ่งมั่นกับการที่จะเอาจริงเอาจังกับการแก้ไขปัญหาหรือเคลียร์สถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างให้เกิดความชัดเจนได้เหมือนกันเนาะประมาณนี้อิทธิพลใต้สำรับนะครับได้ไพ่ Nine of Pentacles Nine of Pentacles เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างแบบเขาต้องการที่จะมีความสุขความสมหวังท่ามกลางความ สงบร่มรื่นนะครับเขาอาจจะรู้สึกแบบเบื่อหน่ายกับการแย่งชิงเบื่อหน่ายกับการทะเลาะเบื่อหน่ายกับการมีปัญหาตอนนี้เขาค่อนข้างที่จะแบบอยากจะใส่ใจตัวเองรักตัวเองทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการทำในสิ่งที่ตัวเองปรารถนา นะครับไพ่9เหรียญกับ9ถ้วยเนี่ยเป็นอะไรที่แบบเติมเต็มพลังงานชาร์จพลังงานตัวเองโดยที่อาจจะแบบไม่ได้ไปโฟกัสกับความรักความสัมพันธ์กับตัวคุณ 100% เพราะอย่างที่บอกแหละว่าเขาอาจจะแบบใช้หัวใจรักกับตัวคุณมามากแล้วนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันเลยแบบ เขาเรียกว่ามันดูไม่สมดุลตอนนี้เขากำลังทำสมดุลกับตัวเองมากขึ้นโดยการรักตัวเองนะครับให้เกียรติตัวเองรักตัวเองอยู่ในที่ของตัวเองมีความสุขความสมหวังกับตัวเองมากกว่ากับการที่จะไปแสวงหาไปขอความรักจากคุณแบบนั้นแต่ไม่ใช่ว่าเขาหมด passion กับคุณแต่แปลว่าเขาอยากจะมีความสุขความสงบบ้างอยากจะมีความสุขที่แท้จริงอยากจะมีอะไรที่มันเป็นการผ่อนคลายนะครับอยู่กับในเรื่องของความคิดดีๆกับตัวเองนะครับอยู่กับพลังงานในด้านบวกของตัวเองหรือกำลังรายล้อมนะครับกับสิ่งที่ตัวเองดูมีความสุขความสมหวังบางคนอาจจะไปโฟกัสในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการทำเงินบางคนอาจจะไปโฟกัสในเรื่องของการมีความสุขความสมหวังกับเพื่อนนะครับประมาณนี้เนาะ ทีนี้เรามาดูอิทธิพลจิตใต้สำนึกกันนะครับสำหรับตัวเขาอย่างที่บอกแหละว่าตอนนี้เขาผ่านสงครามผ่านปัญหากับคุณมาเขายังรู้สึกที่จะเอาจริงเอาจังกับการเคลียร์ปัญหาให้คุณนะถ้าเกิดคุณต้องการความชัดเจนต้องการความสมดุลแต่ตอนนี้เขากำลังทำสมดุลเขาจึงหยุดนิ่งพักก่อนไพ่นี้เลย Four of Swords เขาอาจจะยังไม่ได้มีปฏิกิริยากับการตอบสนองกับตัวคุณเท่าที่ควรคุณอาจจะอยากมีในลักษณะของการที่แบบมีการคุยนะครับมีการแชทมีการแบบอยากจะเปิดประเด็นในเรื่องของการเคลียร์ปัญหาอยากจะได้รับคำตอบความต้องการสิ่งใดๆแต่เขายังให้คุณไม่ได้นะครับเพราะตอนนี้เขายังพักผ่อนตัวเองอยู่เขายังค่อยๆแบบ เนี่ยอย่างที่บอกแหละเขากำลังฟื้นฟูตัวเองอยู่ในภาวะของการจำศีลหรือกำลังแบบตกผลึกกับบางสิ่งบางอย่างทำสมาธิหยุดนิ่งและก็ไม่โฟกัสกับสิ่งใดจนเกินไปเพื่อที่จะทำให้ตัวคุณกับเขาอะเคลียร์พลังงานในด้านลบออกไป negative ออกไปตอนนี้เขากำลังรู้สึกว่ายังไม่มั่นใจกับการกระทำกับการตัดสินใจนะครับเพราะมีไพ่สองดาบสังเกตดูว่าผู้หญิงคนนี้กำลังทำ balance ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองนะครับแล้วก็มีไพ่ของการที่เขาถูกปิดตามันแปลว่าเขากำลังแบบยังไม่เห็นหนทางแต่เขากำลังต่อสู้กำลังดิ้นรนอยู่นะไม่ใช่ว่าเขาหยุดนิ่งแบบที่เราเข้าใจจริงๆอารมณ์ความรู้สึกของเขายังไม่หมดก็คือมีไพ่เด็กถือไม้อันนี้ขึ้นราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับก็อาจจะกำลังค่อยๆตัดสินใจแหละนะกำลังแบบฟื้นฟูตัวเองอยู่กำลังแบบค่อยๆแบบเติมเต็ม passion ของตัวเองมากขึ้นเพื่อให้ปลุกนะครับพลังงานสิ่งดีๆเพื่ออยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเพราะว่าอิทธิพลของไพ่ เด็กถือไม้คือการเริ่มต้นการพัฒนาความสัมพันธ์แบบค่อยเป็นค่อยไปมันอาจจะดูไม่ค่อยหวือหวาแต่มันก็เป็นอะไรที่ค่อยๆมีความเติบโตพัฒนาและยั่งยืนในอนาคตเพราะว่าตอนนี้ที่เขายังไม่กล้า action มากเพราะว่ามันเป็นลักษณะที่เขาอาจจะกำลังทำสมาธิแล้วกำลังตัดสินใจเลือกในสิ่งที่ถูกต้องในสิ่งที่แบบทำทุกอย่างให้มันเกิดความสมดุลที่สุดนะครับตอนนี้น่ะเขากำลังทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้เกิดความรักความสัมพันธ์นั้นกลับมามีแนวโน้มทิศทางที่ดีกำลังเก็บเล็กผสมน้อยนะครับกำลังจะมีการเริ่มต้นสิ่งดีๆกับชีวิตของตัวเองมากขึ้นอันนี้คือไพ่ Page of Pentacles Page of Pentacles คือเขากำลังเก็บเล็กผสมน้อยนะครับกับในเรื่องของ moment ความรู้สึกสิ่งดีๆให้กับตัวคุณแล้วก็อาจจะกำลังเก็บ moment ความรู้สึกดีๆที่มีความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาในเรื่องของอดีตกับสิ่งต่างๆเพื่อให้เกิดการตกผลึกนะครับกับความสัมพันธ์มากที่สุดกำลังเรียนรู้กำลังปรับกำลัง เข้าใจนะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์กำลังเรียนรู้กับใจตัวเองเรียนรู้กับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับมันเป็นการพัฒนา หนึ่งเด็กถือเหรียญเนี่ยมันเป็นการพัฒนาแบบค่อยเป็นค่อยไปหรือค่อยๆตกผลึกค่อยๆรอโอกาสรอจังหวะรอเวลาเขาเติมเต็ม passion ของตัวเองและยังไม่หมดไฟกับตัวคุณหรอกเพราะว่ามีไพ่เด็กถือไม้มาด้วยเด็กถือไม้กับเด็กถือเหรียญเนี่ยกำลัง balance สมดุลกับในเรื่องของอารมณ์ความต้องการนะครับและสิ่งต่างๆอิทธิพลของไพ่นะครับมีราชินีถือถ้วยมันแปลว่าถ้าเกิดคุณยังอดทนรอเขาแบบราชินีถือถ้วยหรือเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวเขามากขึ้นอีกสักหน่อยหนึ่งเนี่ยยังไงเขาก็มีโอกาสที่จะกลับมาหาตัวคุณกลับมาสานสัมพันธ์กับตัวคุณแน่นอนแต่ถ้าเกิดคุณคิดว่า คุณอาจจะบอกว่าหนูผมให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับเขาหมดแล้วแต่เขาไม่เคยเห็นค่าของหนูเลยไม่เคยที่จะรักหนูเลยอันนั้นมันเป็นสิ่งผิดพลาดที่คุณเลือกคนไม่ถูกเองนะครับถ้ามันมีความรู้สึกในสิ่งดีๆที่ผมพูดเนี่ยมันเป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงคนใดคนหนึ่งดังนั้นคุณจะเอาความรู้สึกของคุณมาตัดสินไพ่ทั้งหมดไม่ได้ ผมกำลังแนะนำวิธีทางไม่ได้แปลว่าผมไปชี้ชะตาดวงให้กับตัวคุณดังนั้นคุณต้องเอาดวงนี้ไปปรับประยุกต์ใช้ ทัศนคติความคิดพลังงานด้านบวกให้กับตัวเองไม่ใช่ว่าเอาความคิดของคุณมาเปรียบเทียบกับไพ่แล้วคิดว่ามันไม่ตรงคิดว่ามันไม่ใช่คิดว่ามันไม่แม่น ผมไม่ได้ทำนายดวงคุณผมทำนายดวงโดยรวมดังนั้นมันก็อาจจะมีแม่นมันก็อาจจะมีตรงมันก็อาจจะมีไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องปกติดังนั้นแล้วผมไม่ได้ทราบวงจรชีวิตของคุณจะได้เข้าใจและก็แนะนำให้ถูกทางได้ขนาดนั้นดังนั้นคุณต้องเป็นหน้าที่ที่ต้องตกผลึกกับในเรื่องของการนำพลังงานตรงนี้ไปปรับประยุกต์ใช้ของดวงของคุณอันนี้คือการเสพคำพยากรณ์ที่ถูกต้องนะครับ ถ้าเกิดอยากจะมั่นใจกว่านี้ต้องดูดวงส่วนตัวนะครับ อิทธิพลของไพ่เนี่ยบ่งบอกว่ายังมีโอกาสของการกลับมาของการเริ่มต้นกันได้อีกครั้งหนึ่งถ้าคุณอดทนรอคอยและก็พยายามสานสัมพันธ์ต่อกันและกันที่ดีเป็นความหวังใหม่ที่คุณจะได้รับนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ